ดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงการใช้งาน PLC Siemens S7 1200 นะครับทำหน้าที่เป็น Modbus Client ออกมาอ่านตัว Product LEOS ซึ่งเป็น Ethernet I/O ชนิดที่เป็น Temperature 8 Channel นะครับ เป็น EIO 8 Channel โดยมีการเก็บข้อมูลเอาไว้เป็นแบบ Signed Integer และอยู่ใน PLC Address 31,000 ถึง 39,000 นะครับ โดย Input จะรองรับทั้งแบบ PT 100 และ Thermocouple ถัดมาจะเป็นตัวEthernet I/O ที่เป็น 14 Analog Input นะครับ โดยมี Data Type เป็น Double Integer ข้อมูลจะถูกเก็บเอาไว้อยู่ใน PLC Address 31,000 ถึง 30,028 นะครับ Input ก็จะรองรับทั้ง 0 ถึง 4 มิลลิแอมถึง 20 มิลลิแอมนะครับ โดยตัว Product ของ LEOS เนี่ย จะมีตัวอย่าง 8 Channel เนี่ย เราสามารถที่จะเซตตัวโหมดของมัน โดยมันจะรองรับทั้ง Thermocouple ทั้งหมด 8 ชนิดนะครับมิลลิโวลต์แล้วก็ PT 100 PT 1000นะครับ PT 100 ที่เป็นแบบอัลฟาเป็นจุด00 00385 กับจุด00392 นะครับ แล้วก็เป็น resistance งั้นเราสามารถที่จะใช้งานรองรับ Input แยกเป็นอิสระจากกันในที่นี้เราใช้ PT 104 Channel และ PT 1004 Channel โดยเราสามารถที่จะดูค่า temperature ที่วัดได้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ address function 03 address 0 จนถึง 7 นะครับ รวมเป็นทั้งหมด 8 channel และมี ambient อยู่ที่ channel ที่ 9 นะครับ เมื่อเราใช้ Modbus Poll นะครับ connect ดูนะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะอ่านโดยใช้ Modbus Poll ซึ่งทำหน้าที่เป็น Modbus Client ได้เหมือนกับในตัวโมดูลนะครับถัดมาเราก็จะมาพูดถึงตัว Analog 14 Channel นะครับ ตัว 14 Channel ตัวนี้ก็จะรองรับส่วนที่เป็น 0 ถึง 20 มิลลิแอมหรือ 4 ถึง 20 มิลลิแอมเข้ามานะครับ แล้วก็มาทำ scaling กำหนดทศนิยมได้นะครับ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเอาไว้อยู่ใน Modbus ฟังก์ชัน 03 นะครับ address 01 0ถึง1 2ถึง3 อันนี้เป็น double integer นะครับ โดย double integer ตรงนี้จะมีความสามารถในการซึ่งอาจจะมี 4 ชนิดนะครับ โดย PLC Siemens จะอ่านเป็นแบบ Big Endian หรือว่า Long ABCD นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เป็น Little Endian Byte Swap นะครับหรือเรียกว่า Long CDAB นะครับ ตอนนี้ผมเซตเป็น Little ก่อน ซึ่งเมื่อเซตเป็น Little เนี่ย แล้วเราใช้ตัว Modbus Poll เข้ามาอ่านนะครับ จะเห็นได้ว่ามันสามารถที่อ่านได้นะครับ นะครับ ค่าของมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราดูนะครับ เนี่ยคือ ค่าที่อ่านได้แต่ละ Channel รวม 14 Channel นะครับ ก็จะมาปรากฏบน PLC เอ้บน Modbus Poll ที่เป็นฟังก์ชัน 04 นะครับ หรือว่าเรียก address PLC address เรียกว่า 31,000 กับ 32,000 เป็น double integer ประเภทที่เป็น Little Endian Byte Swap นะครับทีนี้เรามาเริ่มการใช้งานตัว PLC Siemens เราเปิด TIA ขึ้นมา สมมติว่าผมใช้ TIA นะครับ TIA 17 เราก็ new project ขึ้นมาก่อนนะครับ สมมติว่าผมใช้ชื่อว่า project 1แล้วก็ R project 8TE 14 AI นะครับ ผม create แล้วมาที่ตรง add device นะครับ PLC ที่ผมใช้เราใช้ตัว 12 12 นะครับ เป็นแบบ DC DC AC DC DC relay นะครับ โอเค ติ๊ก protection ออก next next เลือกเป็น full access next แล้วกด finish นะครับ เรามาเริ่มทำการ set IP ก่อนโดยเอาเมาส์มาอ่างตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมเซตให้เป็น 221 นะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็น CPU เราเลือกตรง System อย่างนี้นะครับ System and Clock Memory ให้เป็น default ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเราลอง compile ดูก่อนครับ ก็อันนี้ถือว่าลอง compile แล้วก็ลองดาวน์โหลดดู Search นั้นเราจากนั้นเราก็เลือกเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดลงไป เลือก stop or load นะครับ อันนี้หลังจากที่เรา compile ตัว configuration ของ PLC แล้วก็ลองทดสอบดาวน์โหลดดูก่อนที่จะเริ่มทำการเขียน ladder นะครับ อันนี้ finish เสร็จแล้วครับ ถัดมาเรามาลองเริ่มการเขียน ladder โดยมาที่ตรงโปรแกรมบล็อกนะครับ เราคลิกเมาส์ขวานะครับ เลือกคำว่า add new block สมมติว่าผมใช้ชื่อว่า communication enter นะครับ แล้วลองคลี่มาดู หลังจากนั้นเราลอง create คลิกเมาส์ขวาอีกทีหนึ่งสร้าง new block ขึ้นมานะครับ อันแรกเราเซตเป็น data block นะครับ เรากำหนดชื่อเป็น Modbus นะครับ ผมใช้คำว่า Modbus data area นะครับ เลือกให้เป็น สมมติผมเลือกเป็น 500 กดโอเคนะครับ ตรงนี้เราคลิกเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่งเลือกเป็น Modbus โดยตั้งชื่อว่าเป็น Modbus IP Connect นะครับ แล้วก็ใช้ที่สมมติว่าผมเลือกใช้เป็น 502 แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นตรงนี้ให้เรามาคลิกตรง Property นะครับ เลือกติ๊กออกตรง Optimize ครับตรง Block Access นี่เอาออกกดโอเค ตัว IP Connect ก็ทำเช่นเดียวกัน กดโอเค กดโอเคนะครับ จากนั้นเรามาตรงนี้ New Block อีกครั้งหนึ่ง สมมติว่าเลือกตรง OB นะครับ เป็นโปรแกรม Cycle เราเลือกใช้คำว่า read แล้วแต่กำหนดชื่อนะครับเรา read EIO 8TE แล้วก็ EIO 14AI นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่จะเขียน ladder นะครับ สมมติผมให้เป็น 510 เราคลิกโอเคนะครับ จากนั้นเรามาเริ่มทำการ config โดยเริ่มจากตรง data area นะครับ ตรง data area เรา double click นะครับ เมื่อเรา double click ปั๊บมันจะขึ้นมาเป็นหน้าใหม่ ซึ่งตรงนี้เราจะเริ่มประกาศตัวแปร สมมติว่าเราให้เป็นให้ EIO นะครับ ซึ่งเป็น 8TE เป็น array นะครับ เราประกาศตัวแปรเป็น array เราอ่านทั้งหมด 9 word นะครับ เราก็จะ0ถึง8นะครับ โดยค่าเป็น integer นะครับ เมื่อเราคลี่ดู อันนี้ก็คือเราจะได้พื้นที่ที่เอาไว้เป็น Data สำหรับเก็บข้อมูลที่อ่านจาก Ethernet IO 8 Channel มาเก็บเอาไว้ หลังจากนั้นเราลองทำอีก add row นะครับ เราก็มา ให้ EIO 14 AI อีก เป็น array เช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เราอ่านทั้งหมด 28 ก็คือ0ถึง27 เป็นแบบ double integer นะครับ เป็นแบบ double integer นะครับ เนื่องจากว่า ตัว เดี๋ยวนะครับ เรากำหนดให้ตัว 14 AI ข้อมูลที่เก็บไว้เป็น double integer นะครับ อ่านทั้งหมด 28 word นะครับ เดี๋ยวถัดมาเราจะมากำหนดเรื่องของ IP Connect ตัวนี้จะเป็น 192.168.0.93 อันนี้เป็น .94 ส่วน PLC ตอนที่เรา create project เราให้เป็น 221 แล้ว นะครับ อันนี้เราก็ทำเรื่องของ Data Area เสร็จแล้ว โดยประกาศตัวแปร ที่เอาไว้สำหรับเก็บข้อมูล เรามาที่ตรง IP Connect เรา double click นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า อะไรดี IP EIO 8TE นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราพิมพ์ data type เป็น tcon IP underscore v4 นะครับ อันนี้ต้องพิมพ์แบบนี้แล้วกด enter เมื่อกด enter ปั๊บมันจะ ขึ้นช่องประมาณนี้นะครับ ตรงในส่วนนี้เมื่อเราคลี่ออกมาดูนะครับ เราก็ต้องใส่ค่าเข้าไป อย่างตัวนี้เราฮาร์ดแวร์ของ Siemens S7 1200 จะเป็น 64 นะครับ ID สมมติว่าโมดูลของตัว 8TE เราใช้เป็น 1 ตรงนี้เป็น 11 นะครับ แล้วก็ Active เราเนื่องจากว่าเราจะใช้ Modbus เป็น ของ Siemens เป็น Client ก็เซตเป็น 1 ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์จะเป็น 0 นะครับ ตอนนี้เรา เซต 192.168.0.93 แล้วก็รีโมทเป็น 502 นะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับตรงนี้ 192.168.0.52 แล้วเป็น 502 นะครับ อ๋อ ตรงนี้พิมพ์ผิด 502 ส่วน local port ของตัว PLC เราให้เป็น 0 นะครับ อันนี้เราก็ประกาศในส่วนที่เป็น IP Connect นะครับ Modbus IP Connect ตรงนี้ โดย 8GE ได้มาแล้ว1อัน ถัดมาเราก็มาพิมพ์ตัวที่ 2 EIO 14 AI นะครับ พิมพ์ tcon เช่นเดียวกันนะครับ Enter เสร็จแล้วเราลองเคลียร์มาดูนะครับ ตรงส่วนนี้เราก็เซตหลักการคล้ายๆกัน ตรงนี้เป็น 64 นะครับฮาร์ดแวร์ แล้วก็ตรงนี้
ตั้งค่าไอดีเป็น2
11 11 เป็น Client นะครับ ใช้ PLC เป็น Client ใส่ 1 ตรงนี้โมดูลของ 14 AI เป็น 192 168.0.94 นะครับ พอร์ต 502 นะครับ local เป็น 0 นะครับ อันนี้เราก็ประกาศในส่วนที่เป็น IP 2 ตัวเรียบร้อย ส่วน Data เราก็ประกาศส่วนที่เป็นพื้นที่เก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถัดมาเรามาทำส่วนของ Ladder นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ ดับเบิลคลิกนะครับตรงนี้เราคลิกตรง instruction นะครับ เราก็มาที่ส่วนที่เป็น communication other Modbus TCP นะครับ ได้แล้วคลิกตรง Modbus Client ลากมาวางนะครับ โดยตรงนี้เราอาจจะใช้คำว่า read EIO 8TE นะครับ เมื่อเราคลิกคนนี้ตรงนี้เราสมมติเราให้เป็น 504 นะครับ เรากดโอเค เมื่อเราคลิก create ตรงนี้มันจะสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น 504 read EIO นะครับ จากตรงนี้เรามาใส่คำสั่งที่เป็นนาฬิกา สมมติว่าผมใช้นาฬิกาที่เป็น clock ที่เป็น1เฮิรตซ์นะครับ ช่วง 500 millisec แรกเราก็ให้มันเข้ามาทำงาน สั่งให้คำสั่งนี้ทำงาน ตรง disconnect นะครับ ให้มีการก่อตั้งเซตเป็น 0 โหมดตัวนี้ถ้าเรา read เราก็ให้เป็น 0 นะครับ ถ้า write ก็จะเป็น 1 Modbus address เราจะเข้าไปอ่านที่ 31,000 นะครับ แล้วก็ความยาวทั้งหมด 9 word ตรงนี้เราลองวิธีการนะครับ เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตรง Data Area เมื่อเราคลิกตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเกิด หน้าต่าง Data Detail View ขึ้นมา เรา drag and drop มาวาง 8TE นะครับ ถัดมา เรามาตรงส่วน IP Connect นะครับ เราดับเบิลคลิกตรงนี้ โอ้ นะครับ คลิกตรงนี้ปั๊บ มันก็จะได้ส่วนนี้ออกมา แล้วก็ลากมาวาง เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะได้ส่วนที่เป็นการ ออกไปอ่าน EIO 8TE นะครับ ที่ address 31,000 อ่านมาจำนวน 9 word นะครับ แล้วมาเก็บเอาไว้ใน Data Area ที่เรา set up นะครับ ด้วย IP Connect ตรงนี้นะครับ ที่เรา set up เอาไว้ นะครับ หลังจากนั้นเรามาสร้างตัวที่ 2 นะครับ สมมติว่าผมใช้ Client เหมือนกัน ลากมาวาง ปั๊บ เราก็ใช้คำว่า modbus read EIO นะครับ 14 AI นะครับ manual ก็อันนี้เป็น 506 นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วตัวนี้ก็จะสร้างขึ้นมาเป็น 504 506 นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ตรง คำสั่งที่ให้ทำงาน เราสั่งงานด้วย clock 1 Hz ในส่วนของ 500 millisec นะครับ แล้วเราก็ ลากมาวางตรงนี้ นะครับ มีการให้จะได้มีการก่อตั้งการเชื่อมต่อโหมดเป็นโหมด read นะครับ ใส่0 write ก็เป็น 1 address เราใช้ 31,000 ตรงนี้อ่านจำนวน 28 word นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็มาคลิกตรง Data Area แล้วก็ลาก EIO 14 AI นะครับ มาวาง ถัดมาตรง Connect แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ลาก IP มาวาง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าจบขั้นตอน ที่จะ เราลอง compile นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดลงไป ตอน compile อย่าลืมติ๊กตรง PLC นะครับ แล้วก็เริ่มทำการดาวน์โหลด ladder พร้อม configuration ทั้งหมด ลงไปใน PLC นะครับ กดโหลด กด finish นะครับ หลังจากนั้นเราลองมาที่ตัว Data Area นะครับ เราคลิกออนไลน์ก่อน ถ้าออนไลน์แล้วไม่มีปัญหาก็จะขึ้นสีเขียวแบบประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เราตรง ladder เราลองมากด watch ดู นะครับ ถ้ามันขึ้น 7,200 7,400 7,600 นี่แปลว่ามันสามารถอ่านได้ปกติ จุดสังเกตที่รู้ว่า มันสามารถทำงานได้หรือไม่ก็คือตรง status จะเป็น 7,000 7,200 7,400 7,600 เนี่ยนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะฮะจะเห็นได้ว่า อันนี้คือทำงานปกติ แล้วเราก็มาลองมอนิเตอร์ตรง Data Area นะครับดับเบิลคลิกจากตรงนี้แล้วก็กด Watch ดู จะพบว่าค่าที่อ่านได้เข้ามาแล้วนะครับ ลองเปรียบเทียบดูกับตัว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมลอง Watch A โอเค นะครับ ลองเปรียบเทียบกับตัวโมดูลดู ตัวส่วนที่เป็น temperature ก็จะเห็นได้ว่ามันอ่านเข้ามา 349 388 แล้วก็ 365 นะครับ อันนี้ 35 ส่วนตัว 14 AI ก็ลองมาที่หน้ามอนิเตอร์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันอ่านค่า 411 ตอนลอง scaling ดูนะครับ สมมติว่าผมแก้จากตรงนี้เป็น 200 นะครับ save change จะได้ 82 นะ อันนี้ก็จะเหลือเป็น 82.25 ส่วนตรงนี้แก้กลับมาเป็น 100 2 ตัวเลย นะครับ แล้วก็ enter ก็จะเหลือ 40 นะฮะ อันนี้ก็ Siemens ก็จะอ่านได้ตรงกัน นั่นแปลว่า เราสามารถที่จะใช้ PLC นะครับ ใช้ PLC ของ Siemens ซึ่งมี IP เป็น.0.221 ทำตัวเป็น Modbus Client นะครับ เข้ามาอ่านตัว Ethernet IO 8 Temperature นะครับ ที่ address 31,000ถึง39,000 ที่โดยมี IP เป็น 192.8.0.93 502 และตัว EIO 14 AI นะครับ อ่านค่าทั้ง 2 ตัวเข้ามา มาเก็บเอาไว้ในตัวแปรที่เราประกาศเอาไว้ตามนี้ นะครับ จากนั้นเราก็สามารถนำค่า ของตัว ค่าตัวแปรต่างๆ นี้ไปทำเงื่อนไขต่างๆใน ladder นะครับ ก็สรุปขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ